เวลาเราพูดถึงพายุเข้าไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงภาพลมแรงๆ ฝนตกหนักๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วนั่นมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะ เพราะพายุแต่ละลูกที่เข้ามาเนี่ย มันสร้างผลกระทบเป็นระลอกคลื่นเลยครับ มันซัดไปทุกอย่างจริงๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ อย่างเศรษฐกิจของประเทศ ไปจนถึงเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆ อย่างบาดแผลในใจของผู้คนที่มองไม่เห็น และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเผชิญกันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่ภัยธรรมชาติตามฤดูกาลแบบที่เราก็เคยเจอกันมา หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสัญญาณเตือนของวิกฤตอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่านั้นมาก เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เราจะมาดูกันว่าทำไมพายุถึงไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาอีกต่อไปแล้ว คือมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าความปกติใหม่ที่เราต้องอยู่กับมันไปอีกนานเลยล่ะ ใช่แล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกสิ่งนี้ว่าความปกติใหม่ หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า new normal นั่นเอง อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ โลกของเราร้อนขึ้น ก็เหมือนกับเรากำลังต้มน้ำในหม้อที่มันค่อยๆ เดือดขึ้นเรื่อยๆ เพราะเป็นแบบนี้อากาศมันก็เลยแปรปรวนหนักขึ้นไงครับ พายุเอยน้ำท่วมเอยที่เมื่อก่อนแบบนานๆนานๆจะมาทีนึง ตอนนี้มันก็เลยมาบ่อยขึ้น แถมยังรุนแรงขึ้นกว่าที่เราเคยเจอมาทั้งหมดเลย อ่ะ ทีนี้ลองมาดูไทม์ไลน์นี้กันให้ชัดๆเลยนะคะ นี่มันไม่ใช่แค่รายชื่อพายุธรรมดานะ แต่มันคือหลักฐานเลยว่าวิกฤตมันกำลังหนักขึ้นทุกปีจริง ๆ ดูสิครับ ปี 63 ก็เจอพายุโมลาเบ ข้ามมาปี 64 โอ้โห เจอมหาอุทกภัยใหญ่เลย และพอมาล่าสุดปี 67-68 นี่ เจอทั้งซูเปอร์ไต้ฝุ่น ทั้งน้ำท่วมที่เขาบอกว่าทำลายสถิติในรอบ100 ปี เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมคะว่า มันไม่ใช่แค่เกิดซ้ำๆ แต่มันมาถี่ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วย นี่แหละครับหน้าตาของความปกติใหม่ที่ว่า ทีนี้พอพายุผ่านไปแล้วเนี่ยระลอกคลื่นลูกแรกที่ซัดเข้ามาเต็มๆเลยก็คือความเสียหายทางเศรษฐกิจครับ อันนี้คือผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดเลย เพราะมันวัดออกมาเป็นตัวเงินได้ชัดเจน ดูจากกราฟนี้สิครับ มันมีเรื่องที่น่าตกใจอยู่อย่างหนึ่งเลยนะ คือปกติเนี่ยเวลาพูดถึงน้ำท่วม เราอาจจะคิดว่าภาคเกษตรน่าจะโดนหนักสุดใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลจากปี 67 มันบอกอีกอย่างเลย กลายเป็นว่าภาคบริการกับการท่องเที่ยวนี่เสียหายหนักกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับ นี่แหละคือจุดเปราะบางสำคัญของเศรษฐกิจบ้านเราเลย เพราะพอบรรดาเมืองท่องเที่ยวหลักๆโดนน้ำท่วมเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่โรงแรมหรือร้านค้าที่เจ๊งนะครับ แต่มันเหมือนไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของทั้งประเทศเลย อย่างเคสของพายุวิภาที่จังหวัดน่านนี่ คือตัวอย่างที่ชัดมากเลยครับ คือมวลน้ำมันเยอะมากจนทะลุกำแพงกั้นน้ำที่สูงตั้ง 9 เมตรเข้ามาได้ แล้วก็นึกภาพตามนะครับ น้ำทะลักเข้าท่วมใจกลางเมือง ซึ่งตรงนั้นมันคือศูนย์กลางเศรษฐกิจ แถมยังเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลหลักอีก ความเสียหายแบบนี้มันเลยไม่ได้จบแค่ตัวเลขความสูญเสียไงครับ แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทั้งเมือง หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนไปเลย 41% ตัวเลขนี้อาจจะดูเหมือนตัวเลขธรรมดาธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันน่ากลัวมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าเงินกู้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ที่ธนาคารปล่อยให้ธุรกิจต่างๆ เนี่ยดันไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำท่วมสูงมาก เขาเรียกความเสี่ยงแบบนี้ว่า ความเสี่ยงเชิงระบบครับ มันเหมือนกับเราเอาไข่เกือบทั้งหมดไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวที่กำลังจะจมน้ำเลยอะครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าธุรกิจพวกนี้ล้มระเนระนาดพร้อม ๆ กันเพราะน้ำท่วม เรื่องมันอาจจะลามไปถึงความมั่นคงของธนาคาร แล้วก็ระบบการเงินของทั้งประเทศได้เลยนะ แต่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นอีกก็คือ ไม่ว่าตัวเลขความเสียหายที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันจะเยอะแค่ไหนก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันยังน้อยกว่าความเป็นจริงเสมอเลยครับ เพราะว่าตัวเลขพวกนั้นมันไม่เคยนับรวมต้นทุนที่มองไม่เห็นเข้าไปด้วย อย่างเช่น ธุรกิจที่ต้องปิดตัวไปเลย คนที่ต้องตกงาน หรือความหวังความฝันของผู้คนที่มันพังไปพร้อมกับสายน้ำ พูดง่าย ๆ ก็คือ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ พอระลอกคลื่นทางเศรษฐกิจซัดผ่านไป มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมันมีระลอกที่สองตามมาติดๆเลย นั่นก็คือผลกระทบทางสังคม ที่คราวนี้มันเข้าไปกระทบกับชีวิตของผู้คนแบบตรงๆเลย 193,000 นี่คือจำนวนครัวเรือนนะครับ ไม่ใช่จำนวนคนที่ชีวิตต้องเปลี่ยนไปเลยเพราะน้ำท่วมกับดินถล่มแค่ในปี 67 ปีเดียวนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แสนกว่าครอบครัวที่บ้านอาจจะพังไปแล้วข้าวของก็เสียหายหรือว่าทำมาหากินต่อไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อนตัวเลขนี้ยังไม่ใช่จุดที่พีคที่สุดครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลปี 64 นะครับ จะเห็นว่ามีคนไทยมากกว่า 660,000 คน ไม่ใช่แค่ได้รับผลกระทบนะ จะต้องพลัดถิ่นเลย คือต้องทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่างของตัวเองไป มันคือการสูญเสียรากฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับในทุกๆวิกฤตเนี่ย คนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือคนกลุ่มนี้แหละครับ กลุ่มเปราะบางที่เขาอาจจะไม่มีเรี่ยวแรง หรือว่าไม่มีเงินทองพอที่จะหนี หรือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ง่าย ๆ ภัยพิบัติมันก็เลยไม่ได้แค่สร้างความเสียหายนะครับ แต่มันยิ่งไปซ้ำเติม ไปขยายช่องว่างความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่แล้วในสังคมของเรา ให้มันหนักขึ้นไปอีก เอาละครับ และนี่ก็คือระลอกคลื่นลูกที่ 3 ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่มันส่งผลกระทบยาวนานที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือวิกฤตทางด้านสาธารณสุข ที่กระทบทั้งร่างกายและจิตใจเลย คือภัยพิบัติเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายเราแค่ทางร่างกายนะครับ แต่มันเหมือนสร้างวิกฤตสุขภาพขึ้นมา 2 ด้านพร้อม ๆ กันเลย ด้านแรกก็คือบาดแผลทางกาย อันนี้เรามองเห็นได้ชัดเจน แต่อีกด้านหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย ก็คือบาดแผลทางใจที่มองไม่เห็นครับ ลองคิดดูว่าพอทั้งบ้านทั้งชีวิตที่สร้างมา มันหายไปกับน้ำในพริบตาเดียว มันทิ้งรอยแผลลึกๆไว้ในใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกลัว หรืออาจจะหนักถึงขั้นเป็นภาวะซึมเศร้า ซึ่งไอ้แผลพวกนี้แหละที่มันจะอยู่กับผู้รอดชีวิตไปอีกนานมาก แล้วพอต้องไปใช้ชีวิตลุยน้ำท่วมขังนานๆเนี่ย แน่นอนว่าโรคภัยต่างๆ มันก็ตามมาอย่างเร็วเลยครับ มีข้อมูลบอกว่าเกือบ8ใน 10 ครัวเรือนที่เจอน้ำท่วมเนี่ย ต้องเจอกับโรคน้ำกัดเท้า ซึ่งมันฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันไม่ใช่เลย มันคือความทุกข์ทรมานในทุกๆวันของชีวิต ที่ต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด ไม่ปลอดภัย 13.46% ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ความหมายของมันนี่ลึกซึ้งมาก เพราะมันหมายความว่าในกลุ่มผู้รอดชีวิต 100 คน ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาสุขภาพจิตมาก่อนเลยนะ จะมีถึง 13 หรือ 14 คนเลยทีเดียว ที่ต้องเริ่มต่อสู้กับปัญหานี้เป็นครั้งแรกในชีวิต นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยครับ ว่าพายุไม่ได้พัดไปแค่บ้านเรือน แต่มันยังทิ้งบาดแผลที่มองไม่เห็นไว้ในใจของผู้คนด้วย โอเคครับ พอเราเห็นภาพผลกระทบทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่ามันมีแนวทางอะไรบ้างในการสร้างอนาคตที่พร้อมจะรับมือกับวิกฤตแบบนี้ แล้วเราจะรับมือกับวิกฤตด้านสุขภาพนี้ยังไงดี คำตอบก็คือ เราต้องสร้างระบบที่มันไม่ล่มเวลาเจอน้ำท่วมครับ เริ่มจากอะไร 1. ก็ต้องทำให้โรงพยาบาลมันแข็งแรงพอที่จะไม่จมน้ำเสียเองก่อน 2. ต้องมีแผนสำรองที่ชัดเจน เช่น มีทีมแพทย์เคลื่อนที่พร้อมเข้าไปช่วยในพื้นที่ได้ทันที และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือในแผนรับมือทั้งหมดเนี่ย ต้องห้ามลืมเรื่องการดูแลหัวใจของผู้ประสบภัยเด็ดขาด ทีนี้ถ้ามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ การจะสร้างความพร้อมรับมือเนี่ย มันต้องทำพร้อม ๆ กันหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบเตือนภัยให้มันเร็วขึ้น แม่นขึ้น การเข้าไปช่วยให้เกษตรกรปรับตัวปลูกพืชที่มันทนน้ำท่วมได้มากขึ้น หรือแม้แต่การคืนพื้นที่ให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่เป็นแก้มลิง คอยชะลอน้ำให้เรา และหัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ ต้องเชื่อใจและให้อำนาจคนในชุมชนครับ เพราะเขาคือคนที่รู้จักพื้นที่ดีที่สุด ให้เขามีส่วนร่วมในการวางแผนรับมือด้วยตัวเอง และสุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ พายุลูกต่อไปมันมาแน่ นั่นคือความจริงที่เราหนีกันไม่พ้น แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ ประเทศไทยจะเรียนรู้จากความเสียหายที่ผ่านมาทั้งหมด แล้วเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับมือกับมันได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะท้ายที่สุดแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของลมฟ้าอากาศนะครับ แต่มันคืออนาคตและความปลอดภัยของพวกเราทุกคน